เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งแค่คำพูดสั้นๆ หรือการกระทำเล็กๆ ของใครบางคน ถึงสามารถเปลี่ยนพลังงานในใจเราได้ทั้งวัน บางครั้งเรารู้สึกฮึกเหิม มีแรงบันดาลใจ หรืออยากลงมือทำสิ่งที่ยากสุดๆ เพียงเพราะมีใครสักคนกดถูกปุ่มในใจเราได้พอดี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือพลังฝังลึกที่อยู่ในจิตใจมนุษย์ทุกคน พลังเหล่านี้คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า แรงกระตุ้นภายใน ซึ่งถ้าเรารู้จักและเรียนรู้ที่จะใช้ให้ถูกจุด เราสามารถกระตุ้นตัวเองให้ก้าวพ้นความขี้เกียจ สร้างแรงดึงดูดกับคนรอบตัว สื่อสารได้มีพลังมากขึ้น และแม้กระทั่งสร้างความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิต คลิปนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกว่า แปด พลังฝังลึกที่กระตุ้นคนให้ถูกจุดมีอะไรบ้าง และคุณจะใช้มันในชีวิตประจำวันได้อย่างไร และผมอยากให้คุณฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะสิ่งที่คุณจะได้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง และมองคนอื่นไปตลอดชีวิต หนึ่ง. พลังแห่งการยอมรับ หนึ่งในแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุดในใจมนุษย์ คือความต้องการการยอมรับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เก่งแค่ไหนหรือเข้มแข็งเพียงใด ลึกๆแล้ว คุณก็อยากได้รับการยอมรับจากใครบางคนเสมอ นี่คือเหตุผลที่คนเราชอบเวลาได้ยินคำว่า คุณทำได้ดีมาก ผมภูมิใจในตัวคุณ คุณสำคัญกับฉันนะ เพราะคำพูดเหล่านี้ไปแตะตรงจุดลึกในใจเรา ถ้าคุณอยากเข้าใจพลังนี้ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณทำบางอย่างสำเร็จ แล้วมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ความรู้สึกภายในตอนนั้น มันไม่ใช่แค่ดีใจ แต่มันคือการที่หัวใจคุณได้รับการเติมเต็ม ทำไมพลังแห่งการยอมรับถึงสำคัญ เพราะมันเชื่อมโยงกับการอยู่รอดตั้งแต่ยุคโบราณ มนุษย์อยู่เป็นเผ่า อยู่เป็นกลุ่ม ถ้าไม่ได้รับการยอมรับก็หมายถึงถูกแยกออกไป และการถูกแยกออกไป เท่ากับโอกาสรอดน้อยลง สมองเราจึงฝังไว้โดยธรรมชาติว่า การได้รับการยอมรับเท่ากับความปลอดภัย ใช้พลังนี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน กับตัวเอง ให้รางวัลหรือชมตัวเองทุกครั้งที่ทำสิ่งเล็กๆ ได้สำเร็จ เช่น วันนี้เราเริ่มงานตรงเวลาเก่งมาก กับผู้อื่น อย่าลืมบอกกับคนรอบตัวว่า คุณมีคุณค่านะ หรือผมเห็นความพยายามของคุณ คำพูดเล็กๆ อาจสร้างแรงบันดาลใจมหาศาล ในการทำงานธุรกิจ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าหรือเจ้าของธุรกิจ การยอมรับและชื่นชมทีมงานอย่างจริงใจ จะสร้างแรงขับเคลื่อนที่เงินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถซื้อได้ ฮุกกระแทกใจ จำไว้เสมอ คนเราอาจจะลืมสิ่งที่คุณพูด แต่จะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับ นี่คือพลังแรกที่คุณต้องรู้จักและใช้ให้ถูกจุด สอง พลังแห่งการเติบโต มนุษย์ทุกคนมีความต้องการที่ลึกที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต นั่นคือการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตด้านความรู้ ความสามารถ สถานะทางงาน หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวาน ลองคิดดูสิ คุณเคยรู้สึกภูมิใจแค่ไหน เวลาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือทำอะไรที่เมื่อก่อนคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ความรู้สึกนั้นคือสัญญาณชัดเจนว่าในใจคุณมีพลังแห่งการเติบโตซ่อนอยู่ ทำไมพลังนี้ถึงทรงพลัง เพราะสมองของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้อยากเรียนรู้และขยายขอบเขตอยู่เสมอ เด็กทารกเรียนรู้การเดิน การพูด ทั้งที่ยากและล้มลุกคลุกคลาน แต่พวกเขาก็ไม่เคยหยุดพยายาม นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักไม่หยุดที่ความสำเร็จแรก แต่พยายามก้าวขึ้นสู่ความท้าทายที่ใหญ่กว่า แม้แต่คนธรรมดา เวลาเล่นเกมก็อยากผ่านด่านที่ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันคือความรู้สึกว่าเรากำลังเติบโต วิธีใช้พลังการเติบโตในชีวิตประจำวัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ท้าทาย ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่ก้าวเล็กๆ ที่คุณยังไม่เคยทำ เช่น อ่านหนังสือวันละสิบหน้า ออกกำลังกายวันละห้านาที เมื่อคุณทำได้ มันจะปลุกพลังข้างในว่าเรากำลังโตขึ้น ให้รางวัลกับความพัฒนาไม่ใช่ผลลัพธ์ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเรียนภาษาอังกฤษ อย่ารอจนพูดได้เหมือนเจ้าของภาษาแล้วค่อยภูมิใจ แต่จงภูมิใจกับการที่คุณออกเสียงได้ถูกต้องขึ้นทีละคำ โอบรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน จำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่มันคือขั้นบันไดของความสำเร็จ ทุกครั้งที่ล้มคืออีกครั้งที่คุณก้าวขึ้นสู่การเติบโต ตัวอย่างที่จับต้องได้ นักดนตรีที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆ เจ็บนิ้วจนอยากเลิก แต่พอเล่นได้ครบเพลงแรก ความภูมิใจนั้นคือพลังของการเติบโต คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ แม้จะเจออุปสรรค แต่ทุกครั้งที่เขาปรับปรุงและเรียนรู้ คือพลังเติบโตที่ดันเขาไปข้างหน้า หรือแม้แต่การพัฒนาความสัมพันธ์ เวลาเราสื่อสารกับคนรักได้ดีขึ้น นั่นก็เป็นการเติบโตที่เติมเต็มใจเราเช่นกัน ถ้าคุณไม่รู้สึกว่ากำลังเติบโต คุณจะเริ่มรู้สึกตายทีละนิด ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองหยุดนิ่ง จงสร้างการเติบโตเล็กๆทุกวัน แล้วพลังนี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ไม่มีวันหมด สาม. พลังแห่งความมั่นคงและปลอดภัย Need for security แม้ว่าเราชื่นชอบการเติบโตและการท้าทาย แต่ลึกๆในใจมนุษย์ทุกคนมีความต้องการความมั่นคงและปลอดภัยอยู่เสมอ นี่คือแรงผลักดันที่ทำให้เราต้องการความแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตครอบครัว การเงิน สุขภาพ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ลองคิดดู ทำไมคนเราถึงชอบทำงานที่มีเงินเดือนประจำ แม้บางครั้งจะไม่ใช่งานที่เรารักที่สุด ทำไมหลายคนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุ้นเคย แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ คำตอบง่ายๆคือ เพราะสมองของเรากำลังค้นหาความมั่นคง ทำไมพลังนี้ถึงสำคัญ ความมั่นคงเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณการอยู่รอด ในอดีต มนุษย์ที่มีแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่าคนที่ต้องเอาตัวรอดทุกวัน สมองเราจึงฝังสัญชาตญาณว่า ถ้าเรารู้สึกปลอดภัย เราจะสามารถใช้พลังและความคิดไปทำสิ่งอื่นได้ ความรู้สึกปลอดภัยทำให้เราใช้สมองส่วนสร้างสรรค์ได้เต็มที่ กล้าเสี่ยงและเรียนรู้สิ่งใหม่ ลดความเครียดและความกังวล แต่เมื่อความมั่นคงหายไป เรามักจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ กลัวความล้มเหลว และหลีกเลี่ยงความท้าทาย วิถีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน สร้างระบบสนับสนุนตัวเอง เช่น มีเงินออมฉุกเฉินอย่างน้อย สามถึงหก เดือน มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับครอบครัว สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แม้โลกภายนอกไม่แน่นอน จัดการความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด แทนที่จะหวาดกลัวความล้มเหลว ให้วางแผนอย่างรอบคอบ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ ทำให้คุณรู้สึกควบคุมได้ สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ฝึกการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ทำสมาธิหรือเขียนบันทึกช่วยลดความเครียด ตัวอย่างการใช้พลังความมั่นคง นักธุรกิจที่เริ่มต้นลงทุน แม้มีความฝันใหญ่ แต่เขาจะสร้างแผนฉุกเฉินและมีเงินสำรอง เพื่อให้มั่นใจว่าถึงแม้ธุรกิจล้มก็ยังอยู่ได้ คนที่อยากออกกำลังกายประจำ แต่กังวลว่าขาดเวลา เขาอาจสร้างตารางออกกำลังกายที่ยืดหยุ่น ให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยว่าทำได้แน่นอน หรือแม้แต่ในการทำงาน การมีกระบวนการและระบบที่ชัดเจนทำให้พนักงานรู้สึกมั่นคง และกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น มนุษย์ไม่เคยทิ้งความต้องการความมั่นคง แม้ในวันที่เขาเดินหน้าสู่ความฝันใหญ่ที่สุด เพราะความมั่นคงคือพื้นฐานที่ทำให้เรากล้าเติบโตและกล้าฝันต่อไป สี่ พลังแห่งความเชื่อมโยง มนุษย์เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ใช้ชีวิตเดี่ยวๆ ลึกๆในใจเรามีความต้องการเชื่อมโยงกับผู้อื่นตั้งแต่กำเนิด นี่คือพลังที่ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่ง และเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตมนุษย์ ทำไมพลังนี้ถึงทรงพลัง เชื่อมโยงกับการอยู่รอด ในยุคโบราณ การอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์ทำให้มนุษย์มีโอกาสรอดสูง ผู้ที่ถูกแยกออกมามักจะเผชิญความเสี่ยงมากกว่า สร้างความสุขและพลังบวก การมีคนใกล้ชิดที่เข้าใจเราทำให้เกิดสารออกซิโทซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก มันลดความเครียด เพิ่มความมั่นใจ และทำให้เรารู้สึกเป็นที่รัก เชื่อมโยงกับความหมายในชีวิต งานวิจัยพบว่า คนที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น มีความสุขมากกว่า และมีอายุยืนกว่า วิธีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน ใส่ใจและฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอพูด แต่ฟังเพื่อเข้าใจ การฟังอย่างตั้งใจทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า ฉันสำคัญ สร้างสายสัมพันธ์คุณภาพ มองหาคนที่สนับสนุนคุณและเข้าใจคุณ ลดเวลาที่อยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกติดลบ เชื่อมโยงในกิจกรรมร่วมกัน การทำงานกลุ่ม เล่นกีฬา หรือร่วมกิจกรรมสังคม ช่วยสร้างความสัมพันธ์และความผูกพัน ตัวอย่างการใช้พลังความเชื่อมโยง ในทีมงานที่ทำงานร่วมกันได้ดี พนักงานมักจะรู้สึกผูกพันและทุ่มเทเต็มที่ เพราะพวกเขารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ด้วยกัน คู่รักที่ประสบความสำเร็จมักจะให้ความสำคัญกับเวลาและการสื่อสาร แค่ฟังและเข้าใจกันก็ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรง คนที่สร้างเครือข่ายเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานดีๆ มักได้รับโอกาสและความช่วยเหลือมากกว่าคนที่อยู่คนเดียว คนเราอาจลืมคำพูดหรือสิ่งของ แต่ไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ได้เชื่อมโยงกับใครสักคน พลังแห่งความเชื่อมโยงเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีค่า รู้สึกเข้าใจ และกล้าเผชิญโลกใบนี้ ห้า พลังแห่งความอยากรู้ มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความอยากรู้เป็นธรรมชาติ เราต้องการสำรวจเรียนรู้และค้นหาความหมายของสิ่งรอบตัว นี่คือพลังที่ทำให้เราคิดสร้างสรรค์ กล้าเสี่ยง และพัฒนาตัวเอง ลองสังเกตดู ทำไมเด็กทารกถึงถามคำถามไม่หยุด ทำไม อะไร ทำไมอีกล่ะ เพราะสมองของพวกเขาต้องการข้อมูลใหม่ๆ เพื่อทำความเข้าใจโลก และแม้เราโตขึ้น ความอยากรู้ก็ยังอยู่ แค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นการอ่าน การค้นคว้า หรือการทดลองสิ่งใหม่ ทำไมพลังนี้ถึงสำคัญ ขับเคลื่อนการเรียนรู้และเติบโต คนที่อยากรู้อยากเห็นมักเรียนรู้เร็ว ปรับตัวเก่ง และสามารถแก้ปัญหาได้ดี สร้างแรงบันดาลใจและความสุข การค้นพบสิ่งใหม่ๆ ให้ความรู้สึกเหมือนได้รางวัล สมองหลั่งสารโดปามีนทำให้เกิดความสุขและกระตือรือร้น เชื่อมโยงกับความคิดสร้างสรรค์ คนที่อยากรู้มักคิดนอกกรอบ ค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่แปลกใหม่ และกล้าเปลี่ยนแปลง วิธีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน ตั้งคำถามทุกวัน ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากรู้เรื่องอะไร หรือถามคนรอบตัวเพื่อเปิดมุมมองใหม่ ทดลองสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น วาดรูป ทำอาหาร หรือเล่นเครื่องดนตรี แม้ล้มเหลวก็ถือเป็นการเรียนรู้ อ่านและค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง หนังสือ บทความ วิดีโอความรู้ ขยายขอบเขตความเข้าใจของตัวเอง ตัวอย่างการใช้พลังความอยากรู้ นักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มจากความอยากรู้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น นักธุรกิจที่สร้างสรรค์มักทดลองแนวคิดใหม่ๆ ก่อนคนอื่น เพราะความอยากรู้นำพาไปสู่โอกาสใหม่ คนธรรมดาที่สนใจเรื่องสุขภาพ ก็อาจค้นพบวิธีออกกำลังกาย หรืออาหารที่เหมาะกับตัวเอง เพราะความอยากรู้ ความอยากรู้ไม่ใช่แค่ความสนใจ มันคือพลังที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ไม่หยุดเติบโต และไม่มีวันจืดชืด หก พลังแห่งความท้าทาย มนุษย์เรามีแรงขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก นั่นคือความอยากเผชิญความท้าทาย เราไม่ได้อยากอยู่เฉยๆ หรือทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำไป ซ้ำมาเสมอไป ลึกๆแล้วเราต้องการพิสูจน์ตัวเอง ข้ามขีดจำกัด และเอาชนะอุปสรรค ลองคิดดู ทำไมคนบางคนถึงชอบกิจกรรมเสี่ยงๆ ปีนเขา เล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีม หรือแม้แต่ลงทุนธุรกิจใหม่ๆ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงสูง แต่พลังจากการเอาชนะความท้าทายทำให้ชีวิตพวกเขามีความหมายและสนุกมากขึ้น ทำไมพลังนี้ถึงสำคัญ กระตุ้นศักยภาพสูงสุดของตัวเอง การเผชิญความท้าทายบังคับให้เราใช้สมองและร่างกายอย่างเต็มที่ ทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่ไม่เคยรู้ว่ามี สร้างความมั่นใจและความภูมิใจ เมื่อเอาชนะความท้าทายได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ความรู้สึกภูมิใจในตัวเองจะเพิ่มขึ้นทันที เชื่อมโยงกับความหมายในชีวิต คนที่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย มักรู้สึกว่าชีวิตมีค่าและมีจุดหมาย วิธีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่ทำได้ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นเล็กๆ ตัวอย่าง วิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร เริ่มจากวิ่ง สาม กิโลเมตรก่อน ออกจากเขตสบายอย่างมีสติ ลองทำสิ่งที่คุณกลัวหรือยังไม่เคยทำ การก้าวออกจากเขตสบายแม้เล็กๆ ก็ถือเป็นชัยชนะ วิเคราะห์และปรับปรุงหลังความล้มเหลว ทุกความท้าทายมีบทเรียน การเรียนรู้จากความล้มเหลว คือก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จ ตัวอย่างการใช้พลังความท้าทาย นักกีฬาที่อยากชนะการแข่งขัน ต้องฝึกหนักทุกวัน แม้เหนื่อยล้า แต่ความท้าทายทำให้เขาพัฒนาตัวเอง ผู้ประกอบการที่เริ่มธุรกิจใหม่ ต้องเผชิญปัญหาและความเสี่ยง แต่ทุกครั้งที่เอาชนะคือความภูมิใจและแรงผลักดัน นักเรียนที่ตั้งเป้าสอบแข่งขันสูง ต้องใช้สมาธิและความพยายามเต็มที่ แต่เมื่อสำเร็จความรู้สึกนั้นยากจะลืม ความท้าทายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่มันคือพลังที่ปลุกให้คุณตื่นขึ้น และเติบโตในแบบที่ไม่มีใครทำแทนคุณได้ เจ็ด พลังแห่งความหมายและคุณค่า มนุษย์เรามีแรงขับเคลื่อนอีกอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก นั่นคือความต้องการที่จะรู้สึกว่าชีวิตมีค่า มีความหมาย และทำสิ่งที่สำคัญ เราไม่ได้อยากอยู่เฉยๆ หรือทำอะไรโดยไม่มีจุดหมาย ลึกๆแล้วเราต้องการทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในโลกนี้ ลองคิดดู ทำไมบางคนถึงทุ่มเททำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม แม้จะเหน็ดเหนื่อยและไม่ได้เงินมาก ทำไมบางคนถึงมุ่งมั่นสร้างผลงานหรือแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าต้องเผชิญความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะพลังของความหมายและคุณค่า คือสิ่งที่ปลุกให้ชีวิตเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ทำไมพลังนี้ถึงสำคัญ ให้ความรู้สึกว่าชีวิตไม่สูญเปล่า คนที่มีความหมายในชีวิตมักรู้สึกมีพลังและเป้าหมาย พวกเขาไม่ยอมให้ความท้อแท้หรือความล้มเหลวทำลายแรงผลักดัน กระตุ้นให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อตัวเองและผู้อื่น เมื่อเรารู้สึกว่าการกระทำของเราสำคัญ เราจะเต็มใจลงเวลาและพลังงาน สร้างความสุขระยะยาว การทำสิ่งที่มีคุณค่าให้คนอื่นหรือสังคมทำให้เกิดความพึงพอใจและความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าความสุขชั่วคราว วิธีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน ค้นหาคุณค่าและเป้าหมายของตัวเอง ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำมีความหมายอะไร เขียนเป้าหมายและเหตุผลให้ชัดเจน สร้างผลกระทบเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง การช่วยเหลือผู้อื่นแม้เล็กน้อย เช่น ช่วยเพื่อนทำงาน แนะนำสิ่งดีๆ หรือแบ่งปันความรู้ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะสมเป็นความหมายใหญ่ในชีวิต เชื่อมโยงสิ่งที่ทำกับคุณค่าที่สูงกว่า หากคุณทำงานประจำ ลองถามตัวเองว่า งานนี้ช่วยสร้างคุณค่าอะไรให้กับคนอื่น สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและพลังใจต่อเนื่อง ตัวอย่างการใช้พลังความหมายและคุณค่า นักวิจัยที่อุทิศชีวิตค้นคว้าเพื่อมนุษยชาติ แม้ไม่ร่ำรวย แต่เขารู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยคุณค่า ครูที่ทุ่มเทสอนนักเรียนแม้เหน็ดเหนื่อย แต่เห็นนักเรียนเติบโตคือความสุขและความหมายที่แท้จริง ผู้ประกอบการที่เริ่มธุรกิจใหม่ต้องเผชิญแรงต้าน แต่ความรู้สึกว่าช่วยชีวิตใครสักคนทำให้เขายังมีแรงเดินหน้าต่อ คนเราอาจล้มเหลว ล้มลุก คลุกคลาน แต่ถ้าการกระทำของคุณมีความหมาย ชีวิตคุณก็จะไม่สูญเปล่า แปด พลังแห่งอิสรภาพและการควบคุมชีวิต มนุษย์เราทุกคนมีแรงขับเคลื่อนลึกๆอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ความต้องการมีอิสระและควบคุมชีวิตตัวเองได้ เราไม่อยากถูกบังคับหรือทำสิ่งที่ไม่เลือกเอง พลังนี้ทำให้เราอยากตัดสินใจได้เอง ลองผิด ลองถูก และกำหนดเส้นทางชีวิตตามที่เราต้องการ ลองคิดดู ทำไมคนบางคนถึงลาออกจากงานที่มั่นคง แต่รู้สึกจำกัดตัวเอง แล้วเลือกทำธุรกิจหรือเส้นทางที่ตัวเองควบคุมได้ ทำไมหลายคนถึงชอบงานที่มีอิสระ หรือโปรเจกต์ที่ตัดสินใจได้เอง แม้จะเหนื่อยมากกว่า เพราะความรู้สึกว่าชีวิตอยู่ในมือเราเองทำให้เกิดแรงขับเคลื่อนและความสุขอย่างแท้จริง ทำไมพลังนี้ถึงสำคัญ กระตุ้นแรงจูงใจภายใน คนที่มีอิสระในการตัดสินใจ มักลงมือทำอย่างเต็มที่ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของฉัน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกบังคับ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ เมื่อไม่ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์เกินไป สมองจะคิดนอกกรอบและมองเห็นทางเลือกใหม่ๆ สร้างความสุขและความพึงพอใจระยะยาว การทำสิ่งที่เลือกเองทำให้รู้สึกภูมิใจและรับผิดชอบในชีวิตตัวเอง วิธีใช้พลังนี้ในชีวิตประจำวัน กำหนดขอบเขตของตัวเอง เลือกทำสิ่งที่ตรงกับเป้าหมายและค่านิยมของตัวเอง ปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่เหมาะสม ตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรอคำแนะนำเสมอ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น กำหนดตารางวัน ทำโปรเจกต์ หรือเลือกวิธีทำงาน ฝึกรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ การตัดสินใจเองอาจผิดพลาด แต่ความรับผิดชอบคือสิ่งที่จะทำให้เราเติบโต ตัวอย่างการใช้พลังอิสรภาพและการควบคุมชีวิต ผู้ประกอบการที่เริ่มธุรกิจของตัวเอง แม้เสี่ยง แต่เขามีอิสระกำหนดทิศทางและสไตล์ของตัวเอง พนักงานที่ขอทำโปรเจกต์แบบอิสระ แม้มีข้อจำกัด แต่รู้สึกมีแรงผลักดันและทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงกว่า คนที่ปรับชีวิตส่วนตัว เช่น เลือกเวลาออกกำลังกาย หรือทำงานอดิเรกตามใจตัวเอง มักมีความสุขและพลังชีวิตสูง ชีวิตที่ไม่มีอิสระไม่ต่างอะไรกับอยู่ในกรงทอง แต่เมื่อคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ ความสุข แรงผลักดัน และความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง สรุปใหญ่ แปด พลังฝังลึกที่กระตุ้นคนให้ถูกจุด พลังแห่งการยอมรับ คนต้องการรู้สึกว่าตนมีค่าและได้รับการยอมรับ พลังแห่งการเติบโต เราต้องการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พลังแห่งความมั่นคงและปลอดภัย มนุษย์ต้องการความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิต พลังแห่งความเชื่อมโยง เราต้องการความสัมพันธ์และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พลังแห่งความอยากรู้ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เราค้นหาและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พลังแห่งความท้าทาย การเอาชนะความท้าทายช่วยให้เราเติบโตและภูมิใจในตัวเอง พลังแห่งความหมายและคุณค่า เราต้องการทำสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่า พลังแห่งอิสรภาพและการควบคุมชีวิต การตัดสินใจเองและควบคุมชีวิตคือแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลัง เมื่อคุณเข้าใจทั้ง แปด พลังนี้ คุณจะสามารถ ใช้จิตวิทยาเพื่อกระตุ้นตัวเองและคนอื่นอย่างถูกจุด สร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืนในชีวิตและการทำงาน มองเห็นพลังภายในที่ทำให้คุณเติบโตและมีความสุข จำไว้ การเข้าใจพลังฝังลึกนี้ ไม่ใช่เพื่อควบคุมคนอื่น แต่เพื่อเข้าใจตัวเองและสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับทุกคนรอบข้าง